ฮัลโหล หนูเป็นตัวเมียนะลูก3 เดือนอยู่เลยลูก หนู3 เดือนอยู่เลยลูก อ่ะ ลองดูเลยอ่ะเอาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนลองดิไหนลองเอาแขนวางดิ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ย้อนยาน ย้อนยานย้อนยาน ย้อน
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ฮัลโหล
เฮ้ย come on come on อู้
เสียงท้องร้อง
Come on baby
เรืออะไร ไหนดูซิมานี่ดิ มาให้เขาดูซิว่าตัวผู้ตัวเมียทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เนี่ย มีโมเนี่ยตัวเมีย ตัวเมียหนูชื่อพะโลอายุ3 เดือนนิดๆค่ะ แต่ว่าอยากเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายค่ะ เดี๋ยวหนูจะ present ตัวเองให้ดูนะคะ ใครอยากจะให้หนูเป็นพรีเซนเตอร์หนูกินอาหารเก่งมากเลยนะคะกินแบบไม่เงยหน้าเลยค่ะ กินแบบอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ อ่ะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไหมคะ ตัวอย่างหัวเราะดี เอาจะเป็นจะ present ตัวเองเล่า present ตัวเอง อ่ะ แค่วางแขนน่ะ ไม่กัดพ่อ ฮัลโหล
ทำไม ทำไมอะลูก ทำไม
อ่ะ อ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้อันนี
อ่ะ ตัวอย่าแก้ล้งมันดี แล้วรู้ไหมว่าเขาถ่ายอยู่ พยายามมากเลยอะ เอาลงมาดีๆอย่าแกล้งมัน
นักปีนไก่
หนูไม่ใช่หมาแล้วลูก หนูเป็นแมว ดูดวงตูด เอา จะขึ้นไปทำไมนะ เอ๊ะ
เฮ้ย
มันหาของมันละ ฮัลโหล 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 หาแม่มา หาแม่มา
ใช้แขน ใช้แขน ค่ะข้างนึงค่ะเก่งมาก high five
ไฮไฟ
high five ใช้แขน
ไฮไฟด้วย
high five นั่งลง
มานี่มามานี่
หน่อยอาชา อาชาเลยค่ะ อาชาเลยค่ะ
มันเป็นนางแบบหรอกมันเป็นนางแบบ
นั่งแบบค่ะนั่งแบบ
แบบว่าอ้วนอ่ะ
นั่งแบบค่ะนั่งแบบค่ะนั่งแบบค่ะ
มานี่เอวมานี่เอว เอาเยจะปีนแขนเนี่ย อุ้ย
ฮัลโหล
อันนี้มา
อะไร Shake hand. Shake hand.
นี่มาหาแม่มา นั่งลง นอนเลยดีกว่า ขอมือหน่อย เออไฮไฟ
อือหืออือหือ
ทำไมชอบแย่งเนี่ย shake hand ให้ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาโอ๊ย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  แย่งอีกแล้ว จะเล่นกับมันตรงก็อย่าแย่งดิมา โอ๊ยลุกขึ้นสิลูก อึ๊บ นั่งลง นั่งลงก่อนเอาไหมนี่เอาไหม เอาไหมนี่ เอาไหมนี่ ไปก่อนแม่ยังไม่ได้หนูยังไม่ได้ให้มือแม่เลย ไปไปก่อนไปก่อน อยากได้ไหมขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือ เร็วๆ ขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ ไม่ให้ใช่ไหมขอมือหน่อย เร็วๆ ไม่เอา ไม่ทำก็ไม่ให้ ขอมือหน่อยค่ะ เร็วๆอย่าเล่นตัว เล่นตัวใช่ไหม เออไม่ต้องเอาเลยเอาให้พ่อมึงเลย อยากได้ไหม อยากได้ทำไงขอมือหน่อยค่ะนั่งลง นั่งลงก่อน ขอมือหน่อย ยิ้มโยนมา ยิ้มโยนมา